สูตรของเรา Bye Bye HIV ของเรา ทำจากสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกข้นทาง แต่เมื่อกินเข้าไปแล้วมันไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการทำให้อักเสบ
อืม
กระบวนการอักเสบคือกระบวนการที่ เซลล์ทั้งหลายแหล่มาถูกกระตุ้นให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
อืม
ในระหว่างนั้นนะถ้ามีการกระตุ้นเยอะๆคือจากการใช้แคปซูลจำนวนมาก เราอาจจะมีความไม่สบายตัวเกิดขึ้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แนะนำบางรายเนี่ยอาจจะมีเม็ดขึ้นเนื่องจากภูมิคุ้มกันเยอะไป
อืม ค่ะ
แต่ถ้าหากเกิดกรณีอย่างนั้น วิธีการที่จะหยุดก็คือที่จะทำให้ไม่มีหายไปก็คือหยุดใช้มันก็หายไป
อืม
คือหมายความว่าภูมิคุ้มกันไม่ได้ถูกกระตุ้นมากไปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมา 12 แคปซูลเนี่ยเป็นจำนวนที่คิดว่าเหมาะสมที่สุด
อืมค่ะ
ในการทำให้ Bye Bye HIV ได้รวดเร็ว แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง
อืมค่ะ